สวัสดีครับในที่สุดนะครับ วันนี้นะก็มาถึงแล้วนะครับ วันที่ Nintendo Switch ลายใหม่นะครับ ลายนี้นะ Splatoon สาม Edition นะครับ เดินทางมาถึงประเทศเชียงใหม่สักทีนะครับ แล้วก็จริงๆลุงแมวไปเอามาตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับ ถ้าเกิดใครได้ดู vlog นะ แต่ว่าก็เอานอนมานอนแอ่งแว่งอยู่ที่ห้องหนึ่งคืนนะครับ วันนี้ตื่นเช้ามาวันอาทิตย์สดใสนะครับ แล้วก็จะมาแกะกล่องดูกันนะครับ ผมว่าตัว Switch oled Splatoon สาม Edition เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ แล้วก็ทำการเปรียบเทียบกับเจ้าตัวเก่าด้วยนะครับ ตัว Switch OLED ตัวนี้นะ ว่า เมื่อลองดูแล้วนะครับ มีความแตกต่างแค่ไหนนะ เผื่อใครที่อยากจะซื้อ Switch นะครับ ก็หมายถึง OLED นะ ก็จะได้ลองเอามาเปรียบเทียบกันนะครับ หมายถึงว่าสเปคอะไรเหมือนกันหมดนะครับ แต่ว่าลาย Splatoon เนี่ยมันแตกต่างกันยังไงนะครับ โดยที่ณจุดนี้นะ ตัวเอ่อ Nintendo Switch OLED ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะ ตัวปกติตัวนี้นะครับผมราคาในไทยถ้าเป็นช่วงเซลล์นะครับ ซึ่งเดือนหนึ่งมันจะมีประมาณ สอง ครั้งเนี่ย อยู่ที่ประมาณหมื่นนิดๆนะครับ บางทีต่ำกว่าหมื่นด้วยนะ บางทีอยู่ที่ประมาณ เก้าพัน ปลายๆลุงแมวก็เห็นมาแล้วนะครับ ตัวนี้ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยมีข่าวออกมาเนอะ ก็หลายๆท่านก็คงได้ยินนะครับ แต่ต้นเดือนหน้าเป็นต้นไปนะครับ สิงหากันยานะ ก็วันนี้ลุงแมวอัดวิดีโอนะครับ ก็คือวันที่ ยี่สิบแปด สิงหานะครับ ก็เหลือเวลาอีก สี่ วันในการตัดสินใจนะครับ ว่าถ้าใครจะซื้อ Nintendo Switch ในประเทศไทยนะครับ ก็ ซื้อดีไหมนะ ก่อนที่ราคามันจะขึ้น เดี๋ยวเรามาคุยกันเรื่องนี้ด้วยนะครับ แล้วก็อีกอันนึงที่ดูนอกเหนือจากความแตกต่างของมันนะ ก็คือความ จอ OLED นะครับ หลายท่านกังวลนะครับ ว่าการซื้อ OLED มาจอมันจะโอเคหรือเปล่า เพราะว่าหลายคนก็เจอเหมือนกับว่าจอมันเขียวนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันด้วยนะสำหรับตัวนี้นะครับว่า ลุงแมวจะโดนแจ็คพอตแตกหรือเปล่า โอเค ถ้ากล่องนะครับก็จะเห็นแล้วนะว่ากล่องของตัว Switch Splatoon สาม เนี่ยมันเจ๋งแค่ไหนนะครับ ก็กล่องธรรมดานี่ดูจืดไปเลยนะ แน่นอนพอมันเป็น เอ่อ Splatoon สาม Edition นะครับ ก็ดูมี character ตั้งแต่ตัวกล่องเลยนะ เดี๋ยวเรามาดูกันใกล้ๆนะครับ ถ้าใครเป็นแฟนๆก็คงทราบอยู่แล้วนะครับว่า Splatoon เนี่ยเป็น Exclusive ของตัว Nintendo Switch เลยนะ ก็เป็น ที พี เอส นะครับ เกม ยิงกันนะ ยิงกันมุมบุคคลที่ สาม ที่มีไม่ค่อยเยอะมากนะครับ บน Nintendo Switch ที่เล่นแบบออนไลน์ได้นะครับ ก็เกมนี้เอ่อเขาบอกว่าจะออกวันที่ เก้า นะ เดือนหน้านะครับ อันนี้ที่ร้านบอกมานะครับ แล้วก็ ไม่มีแถมมาด้วยนะ ใครคิดจะซื้อนะครับ <coughs> ตัวนี้นะไม่มีแถมมานะ ก็ เอ่อได้เฉพาะตัวเครื่องเฉยๆนะครับ ที่เป็นลายนะนี่นี่ไงถ้าเกิดเราซื้อเครื่องช่วงนี้นะ มันก็ราคามันก็จะโอเคอยู่นะครับ ก็ไอ้ส่วนต่างที่มันขึ้นราคาไปประมาณ พันเจ็ดร้อย พันแปดร้อย เนี่ย ก็ไปซื้อเกมก็พอไหวอยู่นะ ก็คิดดีๆนะครับ ถ้าใครคิดจะซื้อ โอเค เรามาดูกันนะว่าตัวกล่องนะครับ ก็อันนี้ก็เห็นแล้วว่าเป็นลาย Splatoon สวยมากนะครับ แล้วก็ข้างหน้าเนี่ยก็จะมีตัว Nintendo เครื่องนะครับอยู่นะ แล้วก็ด้านข้างก็จะเป็นแบบนี้ โอ้โห โล่เลยนะ ถอยมาหน่อย โล่ครับโล่ นี่ แบบว่าเป็น Splatoon นะ ฉีดสีนะครับ ยิงสีแล้วก็มีลาย Nintendo Switch ด้านหลังก็จะเห็นว่าเป็น รายละเอียดนะครับ ว่ามันแตกต่างกันยังไงบ้างนะ ซึ่งถ้าเกิดเราดู อ่ะเหมือนกันไหม จริงๆก็เหมือนกับกล่องเก่าอยู่นะ ถ้าเราเทียบกันนะ เห็นไหม แต่ว่ามันก็จะมี character นะครับผม แล้วก็อันนี้ก็ไม่น่ามีอะไรนะ นี่ แต่ก็จะบอกว่า อย่างที่ลุงแมวบอกไปแล้วนะครับ สเปคเหมือนกันทุกอย่างนะ ต่างกันแค่ลายเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่คิดจะซื้อแล้วก็คิดว่ามันแตกต่างกันเรื่องอื่นเนี่ย มันไม่ได้แตกต่างกันนะครับ แล้วก็ราคาก็อย่างที่บอกนะ อันนี้ถ้าช่วงเซลล์ต่ำหมื่นนะครับ ในอีก สามสี่ วันนี้นะ ก่อนที่ปรับราคาขึ้นนะครับ ตัวนี้เนี่ย เอ่อที่ลุงแมวซื้อมานะครับ ราคาหน้าร้านเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย นะครับ แต่ว่านี้ซื้อที่เชียงใหม่นะ ถ้าเป็นที่อื่นนี่ไม่แน่ใจว่าจะราคาเท่าไหร่นะครับผม ก็ลองดูแล้วกัน แต่ว่าแถวๆนี้แหละนะ แถวๆนี้นะครับ ประมาณ หมื่นสี่ หมื่นสาม นิดๆ อะไรแถวนี้นะ โอเค เรามาดูตรงนี้นะ นี่สิ่งที่ลุงแมวรู้สึกว่ามันแตกต่างไปเลยนะครับ จาก กล่องอื่นๆที่เคยเห็นมานะครับ ก็คือตัวนี้ นี่เห็นไหม นี่นะครับ ดู เห็นปะ มันเขียนนะครับว่า ที เอช สาม คำนี้เท่าที่จำได้นะ ไม่เคยเห็นมาก่อนนะครับผม ที เอช สาม เนี่ยนะ ที เอช สาม ก็คือแล้วเขาเขียนนะว่า for sale and use in Thailand เท่านั้นนะครับ เป็นเครื่องที่ ขายเนาะแล้วก็ใช้ในประเทศไทยเท่านั้น ไม่รู้ว่ามันจะมีความหมายยังไง ในอนาคตต่อไปหรือเปล่านะ เช่น Nintendo eShop เนี่ย มันจะมีในประเทศไทยไหมนะครับ ในอนาคตอันใกล้เดี๋ยวเราก็ มาดูกันเนอะแต่ว่าอันนี้ก็ นี่นะ อันนี้ลุงแมวซื้อประมาณก็เกือบเกือบปีแล้วเนอะ ใช่ไหมอีกตัวหนึ่งนะครับ นี่ของ Switch OLED โมเดลปกตินะฮะ มันจะเป็น พี เอ็กซ์ ที นะ ก็คือขายแล้วก็ใช้ในฟิลิปปินส์แล้วก็ประเทศไทยเท่านั้นนะครับ <laughs> จริงๆก็เสียดายอยู่นะเนี่ยก็ไม่อยากแกะเหมือนกันนะรู้สึกโอ้แต่ก็เอานะ เราซื้อมาใช้นะครับ ซื้อมาเล่นนะ แล้วก็จะได้แบ่งปัน ท่านผู้ชมด้วยนะครับผมจะได้รู้ว่ามันเป็นยังไงต่างกันแค่ไหนมา เรามาแกะกันนะครับ ไปพร้อมกันนะครับผมว่า แกะแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับ น่าตื่นเต้นนะ ทำทำทำพร้อมพร้อม แวบแรกที่เห็นน้อนก็จะอยู่ใน พลาสติกนะครับ แล้วก็ อันนี้ก็เป็นตัวเครื่องนะ ซึ่ง จริงๆตัวเครื่องเนี่ยนะครับ มันก็ มีอะไรแตกต่างไหม เข้าใจว่าข้างหลังน่าจะต่าง เราดึงตัวเครื่องออกมาดูกันนะ พับเข้าให้ โอ้โห กลิ่นของใหม่นะครับ ไร้ริ้วรอย แล้วก็จริงๆที่ร้านเขาบอกว่าเขาจะแถม ฟิล์มกันรอยมาให้ด้วยนะ ลุงแมวบอกโอ้ไม่เป็นไรครับ เพราะว่า ลุงแมวไม่ติดเลย <laughs> เราไม่เคยติดฟิล์มกันรอยนะครับ เพราะฉะนั้นก็ไม่เป็นไรขอบคุณทางร้าน ทางร้านไม่ได้สปอนเซอร์นะครับ ลุงแมวซื้อเองนะ แต่ว่าเล่าให้ฟังเฉยๆนี่ อันนี้คือความแตกต่างนะครับเอ้ย เฮ้ย ได้อยู่ ได้อยู่ โอ้โห มาละ มาละ พอเอาพลาสติกออกนะครับ เราก็จะเห็น ความแตกต่างที่ชัดเจนนะ นี่ เป็นลายเหมือนกราฟฟิตี้นะครับ ที่เขาพ่นกำแพงอะเนอะ แต่ว่าเป็นรูปเนี่ยฮะ เป็นรูปเอ่อ Splatoon นะ ที่อยู่นะครับ รู้ไหมว่าสวยทีเดียวนะ สวยทีเดียวแล้วก็มันจะเป็นเขาเรียกว่า ยู วี spot ใช่ไหมก็คือแสง มันจะเหลือบๆนะ แน่นอนนะครับ แตกต่างจาก ด้านหลังของตัว Switch OLED ปกตินะ เห็นไหม อันนี้ก็จะดู มีชาติตระกูลมีราศีมากกว่านะครับ โอ้ล่อนะล่อแล้วก็ แน่นอนนะครับว่าข้างหลังเนี่ยก็สามารถที่จะทำอย่างนี้ได้ เป็นขาตั้งนะอย่างนี้นะครับ ก็ เอา วางได้นะ วาง เนี่ยนะฮะ ไปเล่นที่ไหนก็สามารถเอาวางแบบนี้ได้ ก็เอ่อแล้วก็แน่นอนว่าเอาใส่ตัว เอส ดี card นะครับ เพิ่มความจุเกมนะครับ ใครเป็นสายดาวน์โหลดนะ ซึ่งแมวก็เป็นสายดาวน์โหลดเหมือนกันก็ ตัวนี้ก็จะได้ใช้นะครับ แล้วก็อันนี้ไม่มีอะไรนะ อันนี้เป็น ชาร์จนะครับ ยู เอส บี เนอะแล้วก็ อันนี้เป็นลำโพงสองข้าง อันนี้ระบายความร้อนนะครับ แล้วก็ปุ่มเร่งเสียงลดเสียงนี่ปกตินะ ไม่ได้มีอะไรนะครับ เปิดปิดตลับใส่เกม ประมาณนี้นะ ไซส์เท่ากันเลยนะครับ ไม่ได้มีความ แตกต่างอะไรใดๆนะครับ เหมือนกันเป๊ะนะ เหมือนกันทุกอย่าง นะฮะ เหมือนกันเป๊ะเลยนะ ไม่ได้มีความแตกต่างนะครับ โอเค เดี๋ยวต่อไป เดี๋ยวนะ ขนที่เห็นนี่ขนตายนะ <laughs> ต่อไปนะครับลุงแมวเพิ่งสังเกตกันว่าขนตายมันเต็มห้องเลย อ่า ต่อไป ต่อไป เรามาดูกันนะครับว่า เอ่อ แล้วสิ่งที่ทุกคนรอคอยก็คือนี่นะฮะ บางคนบอกว่าใช้สติกเกอร์ก็ได้นะ <laughs> เอ่อ หรือว่าไปซื้อ คล้ายๆกันนะ เป็นจอยคอน อืม โอ้ อู้ หมดสิ้นคำถาม เหมือนกันนะครับ ก็คือ โอ้โห งานดีนะ มันจะเป็นคล้ายๆเหลือบนะ สีม่วง อ่า สองโทนแล้วกันนะ ม่วงเข้มๆ ไปหาม่วงมืดๆหน่อยนะครับ นี่ ด้านนี้แล้วก็มี ยู วี Spot นะครับ ปลาหมึก ทำแล้วรู้สึก พอเห็นแบบนี้รู้สึกว่าอยากจะได้ ตัว เกมมาเล่นเลยอะซึ่งจริงลุงแมวไม่ได้เป็นแฟน Splatoon มากนะ แต่ว่าแค่เห็นนี่ก็รู้สึกว่า Splatoon ต้องมาด้วย อือหือด้านหลังนี่ก็เท่นะ เป็นสีขาวแบบ มันไม่ใช่ขาว มันไม่ใช่ขาวแบบตัวนี้นะ มันจะคนละ มันคนละโทนนะครับ บอกไม่ถูก เหมือนขาวปลาหมึกอะเออ ใช่ใช่ เหมือนสีปลาหมึกเลย นี่นะ เท่อยู่นะครับ เนี่ยเหมือนสีปลาหมึกเลยนะ แล้วก็อันนี้น่าจะอารมณ์ไม่น่าจะเป็นฟองน้ำหรือว่าเป็นแบบปลาหมึกนะ หนวดปลาหมึกไอ้ที่เป็นจุกๆปลาหมึกอะ เฮ้ย แต่มี character นะครับ แล้วก็ เออนี่นะ ตัวนี้ก็เป็นสีขาว ซึ่งปกติลุงแมวเข้าใจว่ามันเป็นสีดำนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะ ข้างเดียวกันใช่ไหม อ้าว เป็นสีขาวเหมือนกันแฮะ นี่นะฮะ ประมาณนี้ โอเค เรามาดูอีกด้านหนึ่ง นี่ สีเขียว เอาจริงๆ ตอนแรกเปิดกล่องมาก็เฉยๆนะ มันโดนพลาสติกหุ้มอยู่นะครับ แต่ว่า พอมันไม่มีพลาสติกแล้วอะรู้สึกว่าโอ้สวย สวยนะครับ สวยเลยแหละ ถ้าใครชอบสะสมนะ รู้สึกว่า เจ๋งมากนะ เจ๋งมากนะครับ ก็อันนี้เป็น เหลือบเหมือนกันเนอะ เหลือบเหมือนกัน แล้วก็ถ้าใครรู้สึกว่ามันจะ ปกติธรรมดาไปหรือเปล่านะ เราสามารถแบบซื้อ Joy-Con จริงๆมันก็มีสี คล้ายๆกันเนอะ แบบสี Splatoon แบบเนี้ย มาใส่นะครับ มันก็ได้ character ประมาณนึงแหละ แต่ว่าลุงแมวว่านี่มันพิเศษกว่ามากนะครับ ก็คือมัน เหลือบอะ มันเหลือบนี่คือเขาพ่นสีเอานะ มันไม่ได้เหลือบโดยแสงหรืออะไรนะฮะ แต่ว่ามันจะมีอีกชั้นหนึ่งเนาะ อีก layer หนึ่งก็คือไอตัว ยู วี spot ตรงเนี้ยนะ ที่รู้สึกว่าเนียบมากนะครับ สวยมาก ทำให้รู้สึกว่า เอ๊ะ เอามาเล่นดีไหมเนาะ หรือว่าเอาไว้แบบเป็นของสะสมก็พอ เก็บไว้เป็น collectible ก็พอ เดี๋ยวว่ากัน สวยนะ สวย อ๋อ นี่นะครับ ปกติเลย ก็ไม่มีอะไรแตกต่างนะ อันนี้เข้าใจว่าเป็น Joy-Con Grip ของ OLED อันเก่านะ เหมือนกันทุกประการนะ คิดว่านะครับ ก็ อันนี้ไม่ได้ไม่ได้เป็น limited edition อะไรนะ อันนี้เป็นลายปกติ อ่ะ เก็บไว้ แล้วก็ ต่อไป อันนี้ก็คือที่ชาร์จเนอะ ซึ่งก็เหมือนกันนะ ลุงแมวไม่เอาออกมาละ เพราะว่า ลุงแมวใช้ของกับ ตัว Lite ก็ได้นะครับ แล้วก็จริงๆ dock อะ ลุงแมวก็ไม่ได้ใช้มานานแล้วนะ ก็คือเล่น Switch แบบเป็นเกมเครื่องพกพา แต่ว่าตัว dock ของเครื่องนี้มันมีความพิเศษนะครับ แตกต่างจาก dock ทั่วไปนะ เราก็ดึงมาดูกันนะว่าเป็นยังไงนะฮะ เพื่อท่านผู้ชมจะได้ โดนป้ายยารัวๆ ออกดูวิดีโอนี้จบก็ทนพิษบาดแผลไม่ไหวนะ แล้วก็ โดนกันไป <laughs> อ่ะ มา นี่ ด้านหน้านะครับ โอ้โห เห็นไหมเนี่ย น่าจะประมาณนี้ ใกล้ๆ ใหญ่พอสมควรนะ เดี๋ยวลุงแมวเก็บนี่ก่อน ตรงนี้ไว้ตรงนี้ก่อนนะ อือหือ ก็จะเห็น ดอกเนื้อเท่อยู่นะ แล้วก็ สีมันเหมือนกับ สีปลาหมึกนี่ปะ ใช่ครับ สีมันเหมือนกันเลย ก็คือมันเป็นสีปลาหมึกอะขอใช้คำว่าสีปลาหมึกเลยกันเนาะ ขาวปลาหมึกนะ สวยสวย สวยเลยนะครับ วางคู่กันนี้น่าจะเท่มาก โอ้โห แล้วก็มี ลายตรงนี้นิดนึงนะ เป็น น่าจะ ไม่แน่ใจเป็นอะไรนะครับ แล้วถ้าเราดูดีๆอ่ะ มันจะมี Nintendo Switch อยู่ตรงนี้เห็นไหม สลักลงไปเลยนะครับ กัดเข้าไปในตัว ดอกเลยนะ แล้วก็เอ่อเป็น ยู วี Spot ด้วยนะครับ เด็ดอยู่นะครับ ข้างล่างก็เป็นสีดำ ตรงนี้เป็นยางนะ กันลื่นเนอะ แล้วก็แน่นอนมีพอร์ต เอ่อ ยู เอส บี มาให้สองอันนะครับ ต่อ ข้างหลังเนี่ย ก็คือรุ่นตัวเนี้ยนะ มันจะมีสายแลนมาให้แล้วนะครับ ถ้าเป็น OLED จะมีพอร์ตแลนไม่ใช่สายแลนเนี่ย ก็ถ้าใครใช้อินเทอร์เน็ตเยอะๆนะ โหลดเกมนะครับ ก็สามารถ ดึงออกมาได้ ตรงนี้ก็จะมี เอ่อ <coughs> เสียบ เอ ซี adapter นะ เอช ดี เอ็ม ไอ out นี่ก็เหมือนทั่วไปนะครับ แต่ว่า ความเด็ดคือจะมีปลาหมึกตรงนี้ด้วย ของใหม่อะไรก็ดีนะ เออ นี่ข้างหลัง โอ้โหโล่นะ ชอบครับชอบ เมื่อไหร่เกมจะออก จะได้เอามาเล่นบนเครื่องเดียวกัน แต่วันนี้ต้องโดนชินจังแล้ว ตื่นเต้น เฮ้อของใหม่ <laughs> ข้อแนะนำเลยนะ คือถ้าเกิดไม่ได้เล่นแบบพวก motion control นะครับ ไม่ได้เล่นเกมที่มันออกกำลังกายหรืออะไรเยอะๆอะลุงแมวแนะนำว่าใส่ทีเดียวนะ แล้วก็ไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับมันอีกนะครับ ก็คือมันจะ เอ่อ ถ้าดึงเข้าดึงออกบ่อยๆอ่ะ มันจะไม่ค่อยกระชับแน่นเท่าไหร่นะ มันจะไม่ เล่นแล้วมันจะถือแล้วมันจะไม่ค่อย สนิทใจ ใช้ <laughs> คำนี้ดีกว่า แนะนำว่าทีเดียวนะ กรึบเนี่ยนะ มันต้องกรึบอย่างนี้ นะครับ อีกด้านหนึ่งเหมือนกันนะ กรึบ อ่า แบบนี้นะ ต้องมีกรึบ ต้อง แล้วก็ผลักไปแรงๆนะครับ อย่ากลัวมัน มันเสียนะ มันไม่เป็นไรนะครับ แบบนี้ นี่อันนี้คือภาพรวมนะครับ ของการใส่ ซึ่งพอเอามาอยู่จริงๆอ่ะ ถ้าพูดกันตามตรงมันก็ไม่ได้ แตกต่างมากนะ เอากันจริงๆ เพราะว่าตัวหน้าจอมันใหญ่นะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเราดูแบบ เร็วๆนะครับ แบบเนี้ย มันก็ไม่ได้ต่างกันเยอะ ก็ต่างกันนะ เราก็รู้ว่านี่เป็นเวอร์ชัน Splatoon นะครับ แต่ว่า ก็อาจจะไม่ได้แบบ อืม ต่างกันสุดยอดเนาะ เพราะว่า จริงๆแล้วหน้าจอมันก็กินพื้นที่ไปเยอะแล้ว แต่ถ้าเกิดดูจากข้างหลังนะ อันนี้ก็จะ รู้สึกนิดนึงนะครับว่า ใช้คำว่าอะไรดี ข้างหลังเนี่ยดูน่าเบื่อไปเลย ใช้คำนี้ดีกว่านะ ตัวเนี้ยดูทั่วๆไปไปเลยนะ อันนี้ดูเท่กว่าเยอะนะ เพราะว่า อันนี้เขามีพื้นที่ในการได้ดีไซน์เยอะนะ ต่างกันอยู่ประมาณนึงนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะมาลองเปิดเครื่องกันดูนะครับ ขนตายไปแล้ว อ่ะ เรามาลองเปิดเครื่องกันครั้งแรกนะ ลุงไม้ไม่ได้เปิดเหมือนกันนะครับ มาตื่นเต้นไว้เลยกัน ปั๊บ นี่ช่วงเวลาน่าประทับใจนะฮะ มาแล้ว อือหือ อือหือ หน้าจอ โอ แอล อี ดี นี้มัน ช่างสวยงามศิลปะเสมอ อย่างงี้นะครับ แล้วก็อันนี้ อันนี้คือจอเก่าลุงแมวนะ ซึ่งลุงแมวว่ามัน ปิด auto brightness ก่อนนะ แล้วเราหลีเยอะๆ อันนี้หลีแบบเยอะมากเลยนะ ก็มันก็จะไม่ได้มีความเขียวอะไรนะครับ ก็ปกตินะ ก็รู้สึกว่า ก็น่าจะโอเคอยู่ อ่ะ เดี๋ยวลุงแมวลองดูอีกอันหนึ่งนะ ว่ามันต่างกันไหมนะครับ ของใหม่ เอ่อ คิดว่าไม่น่าต่างเนอะ ดูด้วยตาเปล่านี้แน่นอนว่าไม่รู้สึกอยู่แล้ว อ่า นี่นะ เดี๋ยวเราลองหลีดู นี่นะฮะ ก็ไม่นะ ไม่ เอ่อ ไม่ในความหมายนี่ก็คือ ไม่รู้สึกนะ แต่เขียวไหมนี่ก็ ตอบไม่ได้แหละ แต่ว่าถ้าดูด้วยตาเปล่านะครับ แบบว่าถ้าไม่ได้แบบ จ้องอะไรกับมันมากอะ ไม่รู้สึกเลยนะ ไม่รู้สึกเลยว่ามัน เอ่อ จอเขียวหรืออะไรนะ ก็ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ ขอดูหน่อย เทียบกัน ไม่นะ เล่นได้ปกตินะครับ ก็ เอ่อ คำแนะนำของลุงแมวนะ ก็คือว่า อย่าไปแคร์ <laughs> อันนี้ อันนี้จริงจังนะ จริงจังก็คือซื้อมานะครับ ก็แน่นอนว่าไอ้ตัว โอ แอล อี ดี เนี่ยมันก็มีสิทธิ์นะที่ มันจะมีความเขียวนะ มากกว่า เอ่อ มันก็จะมีเหมือนข่าวที่เขาออกมานะครับ มันจะมีความเขียวแหละ ก็ แต่ถ้าเราจะซื้อแล้วตั้งแต่ต้นน่ะ ลุงแมวคิดว่าอย่าไปจับผิด ไม่ใช่จับผิดสิ ถ้าจะซื้อตั้งแต่ต้นเนี่ย อย่าไปดูมาเลยนะครับ ก็เดี๋ยวจะเครียดซะเปล่าๆ ถ้าซื้อมาลุงแมวอยากให้ยอมรับไปเลยดีกว่าตั้งแต่ต้น เฮ้ยมันเป็นสีเขียวนะ มันอาจจะเกิดจอเขียวได้นะครับ นะ อื้อหือ จอ โอ แอล อี ดี ก็ ถ้าเกิดไม่ ไม่ซีเรียสนะครับ ก็สามารถซื้อ โอ แอล อี ดี สีขาวนี่แหละนะ ซึ่งจริงมันก็ราคาสูงกว่าตัว Nintendo Switch ทั่วๆไปอยู่ประมาณนึงอยู่แล้วนะ เนี่ยนะ กว่าตัว Switch กล่องแดงกล่องขาวอยู่แล้วเนอะ ก็ ก็ได้เหมือนกัน แต่ว่าถ้าใครอยากจะให้รู้สึกพิเศษขึ้นอีกนิดนึงนะครับ ก็เนี่ยมันเท่ากับเกม Switch ประมาณสองเกมนะ ก็ลองคิดกันดูนะครับ แต่ว่า รู้ไหมว่ารู้สึกว่า อืม มันก็สวยดีนะ สวยดีนะฮะ โอ้โห จอดีอยู่แล้วนะครับ แค่เปิดแค่นี้ก็ ไม่มีอะไรต้องกล่าวกันนะ สวยงามตามท้องเรื่องนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่คนจะคิดนะ บางคนก็คิดว่า ซื้อเครื่องนานๆซื้อทีใช่ไหม เพราะนั้นก็ซื้ออะไรที่มันแบบที่เราอยากได้ไปเลยนะ มันก็อยู่กับเราตลอดอะแล้วก็ทุกครั้งที่เราเล่นน่ะ มันก็เห็นนะ เอาเอาเอามาถึงก็บวกกันเลยนะครับ เดี๋ยวรีกัน นี่นะ แบบนี้นะ เห็นไหมโอ้โห ได้อยู่นะ ได้อยู่นะครับ ก็ จอ นี่นะฮะ ก็สวยงามอยู่แล้วนะ น่าสนใจอยู่แล้วนะครับ ก็ถ้าถ้าเป็นไปได้แน่นอนว่าการมีอะไรพิเศษกว่าเนี่ย มันก็สนุกกว่านะครับ ในการเล่นนิดนึงนะ แต่ว่าถ้าเกิดอ๋อแล้วก็การสั่น rumble เนี่ย เกมนี้มันสั่นสะใจนะครับ ก็ดีเหมือนกัน แต่ว่าถ้าไม่ซีเรียสนะครับ ก็จริงๆกล่องขาวก็พอไหวนะ อ่ะ ก็น่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับสัมผัสแรกนะ มาแกะกล่องลองกันดูนะครับสำหรับตัว เอ่อ Switch นะปิดก่อนสำหรับตัว Switch OLED Line Splatoon นะครับ ก็ไม่รู้ว่าท่านผู้ชมดูแล้วอยากได้กันหรือเปล่านะ สวยอยู่นะครับ สวยอยู่นะนี่ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ด้านหลังเก๋ๆนะ ถือใน พื้นที่ชุมชนร้านกาแฟต่างๆรับรองว่าทุกคนต้องหันมามองว่านี่มันคืออะไร แตกต่างนะครับ แตกต่างหล่ออยู่ แล้วก็เป็นของสะสมได้นะครับ เอามาวาง ข้างหลังนะ วางในห้องทำงานหล่อๆก็ได้เหมือนกัน หรือว่าเล่นไปด้วยพกพาไปด้วย โอเค น่าจะประมาณนี้นะครับ ผมก็คิดยังไงก็แบ่งปันความเห็นกันมาได้นะ ถ้าใครยังไม่ได้ซื้อนะครับ จะซื้อกล่องไม่ใช่สิ จะซื้อ OLED สีขาวนะ หรือว่า จะซื้อตัวนี้นะฮะ ก็แชร์กันมาได้นะ คุ้มไหมนะ กับราคาที่เพิ่มขึ้นมาแล้วก็ได้ลาย Limited Edition แบบนี้นะ ก็แบ่งปันกันมา โอเค เจอกันใหม่วิดีโอถัดไปลุงแมวไปแล้ว ขอให้มีความสุขวันอาทิตย์ทุกท่านนะครับ สวัสดีครับผม